สวัสดีค่ะ ครัวแม่บุญนะคะทำง่ายแล้วก็กินอร่อยวันนี้มาเจอกันอีกนะคะ วันนี้จะเห็นว่ามีเครื่องคาวบนโต๊ะเนี่ยที่แม่บุญเตรียมเอาไว้นี่มากมายนะคะ แล้วก็มีปลาเป็นส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่บุญจะพาทำอะไร เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นนะนะคะ ช่วงนี้หลังจากที่หนาวมาได้ เอ้ยไม่ใช่ หลังจากที่ร้อนมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ก็มาอากาศกลับมาเย็นอีกนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำอะไรร้อนๆกินกันดีกว่า เผอิญไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปได้ปลามา เมนูวันนี้นะคะเป็น เอ่อ น้ำยาปลาแบบทางปักใต้ ไม่รู้ใต้ใต้จริงหรือใต้ปลอม เพราะว่าแม่บุญเป็นคนอีสานก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่ามันจะใต้ไหม อันนี้ก็เป็นปลานะคะที่ไปซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน ปลาอะไรก็ได้นะคะที่ชอบ ปลาทับทิมก็ได้นะคะ แล้วก็มีพริกแกง มีพริกใหญ่ แช่น้ำ แม่บุญแช่น้ำ ล้างด้วยน้ำร้อน แล้วก็แช่น้ำเอาไว้ ล้างไปสองน้ำนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอามา มาโขลกนะคะ แล้วก็มีพริกไทย แกงทางใต้เขาจะเผ็ดพริกไทยเนาะ ซึ่งแม่บุญจะชอบมากๆ มันมีความเผ็ดแบบ กินเข้าไปมันไม่เผ็ดเลย แต่มันจะเผ็ดหลังจากที่เรากินเข้าไปสักพักหนึ่งอะนะคะ แล้วก็มีกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ตามปริมาณนะคะ มันก็จะใช้ประมาณหนึ่งกล่อง ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วแต่อันนี้แม่บุญเอามาใส่อันนี้ตวงไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มีใบมะกรูด อันนี้เป็นผิวมะกรูดนะคะ อันนี้แช่แข็งไว้หมดเลยนะ <laughs> อันนี้เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเอาออกมานะคะ ให้มันคลาย แล้วก็มีหอม มีกระเทียม มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีข่า แล้วก็มีกระชาย มีขมิ้นด้วย ใส่ขมิ้นนะคะ แล้วก็มีพริก พริกขี้หนูแห้ง เอ่อ พริกสดไม่ได้ใส่ จะใส่ขี้หนูแห้งแทนนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลย วันนี้แม่บุญไม่ได้ใส่กะปิ แต่ว่าจะมีอะไรที่มันเหม็นๆ แม่บุญต้องใส่กล่องเอาไว้เพราะว่าสามี <laughs> กลิ่นมันฉุนมากเลยนะคะ ของดี อะไรเอ่ย ปลานะคะ ปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็ม จะใส่เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มความ ความหอม ความอร่อย ความนัว ความมันนะคะ แล้วก็เราจะไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าเกลือกัน เพราะว่าปลาอินทรีเนี่ยเค็มอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แม่บุญก็ต้มน้ำได้เดือดมากๆแล้ว เดี๋ยวเราไปต้ม ไปต้มปลากันก่อนนะคะ ต้มน้ำไว้เดือดจัดๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะเหม็นคาว จะเติม จะเติมไอ้กะทิลงไปหน่อยนึงนะคะ เอาแค่พอเป็นหางกะทินะคะ มีน้ำใส่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่หางกะทิเพิ่มขึ้นไปนิดนึง แม่บุญจะใส่ใบ เอ่อ ใบมะกรูดลงไปนะคะ อันนี้หลังจากที่เราต้มแล้วเนี่ย เราจะเอามาทำเป็นน้ำแกง มันเราจะมาทำผสมกับปลาเป็น เป็นแกงไปนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามสูตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายก็จะใส่ลงไปด้วย แล้วก็มีผิวมะกรูดนะคะ จะใส่ลงไป สัดส่วนทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเราต้มปลาสุกเราจะเอาปลาออกมา แล้วแม่บุญจะใช้วิธีบดนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า เป็นขมิ้นใส่เข้าไปด้วยนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง รอให้เดือดจัดๆก่อนแล้วค่อยใส่ปลานะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเหม็นคาว เขาเดือดจัดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไป ปุ๊บ ใส่แล้วไม่ต้องคนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ปิดฝาเลย หอมกลิ่นเครื่องเทศ ในระหว่างที่รอให้เขาเดือดให้สุกนะคะ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้สัก ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเนื้อปลา มันก็จะสุกเร็ว แม่บุญตั้งเวลาไว้ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปโขลกพริกกัน ตอนนี้เรามาโขลกพริกไทยกันนะคะ ใส่พริกเข้าไปด้วยเลย พริกแห้งนะคะ พริกขี้หนูแห้ง เอ้ากระดงกระเด็นหมด เดี๋ยวใส่หอมกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นมาก แล้วก็โขลก โขลกไปนะคะ จนละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้ต้มทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมา เดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มันก็ไม่ได้เสียเวลามากหรอกแต่ว่า ถ้าโขลกแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงมันก็ไม่แหลกนะ ไม่ค่อยมีแรงนะคะ แม่บุญไม่ค่อยมีแรง แรงไม่ค่อยมีคุณมิเชลว่า เพราะฉะนั้นก็ใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยนะคะ ไหนๆก็ มีเครื่องทุ่นแรงแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็ตักข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผิวมะกรูดออกนะคะ แล้วก็มีขมิ้นด้วย มีกระชายด้วยนะคะ ตักออกมา ส่วนเนื้อปลาเนี่ยจะโขลกเอานะคะ เนื้อปลานี่ไม่ปั่น เพราะว่าคิดว่าปั่นแล้วมัน ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ <laughs> โอเค อันนี้ก็หมดแล้ว ทีนี้แม่บุญก็จะมี อันนี้นะคะ ที่เป็นถ้วยเป็นจริงๆเป็นที่ตวง แต่มันใช้ประโยชน์ได้ ก็จะใส่พริก ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่เครื่อง เครื่องที่เราเอาออกมาเมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปให้หมด ตามด้วยพริกที่โขลกนะคะ ตอนนี้ก็จะจับมารวมร่วมหอลงโลงกันนะคะ ไม่ต้องแยกค่ายละ มาจับรวมกันหมดเลยนะคะ มันติดก้นก้นครกหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาลงไปโขลกเนาะ เดี๋ยวตักปลาออกมาเลยนะคะ แม่บุญทานคนเดียวนะคะ สามีไม่ได้ทานด้วย แกกินเผ็ดไม่ได้ บางทีก็เห็นสามีฝรั่งบางคนเขากินเผ็ดได้น่าอิจฉาเนาะ กินอาหารไทยกันอร่อยอร่อยนะคะ แม่บุญจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาปั่นนี่มันจะได้ง่ายๆนะคะ มันจะมีความ จะได้มีน้ำหล่อให้มันปั่นได้ง่ายขึ้น เอาละ เดี๋ยวเราก็ไปปั่นกัน ที่ปั่นจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ยาวๆ เติมน้ำไปอีกนิดนึง จะเห็นถึงความสะดวกในการใช้นะคะ จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ให้มันปั่นได้แล้วกัน ก็เอาลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปั่น ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเครื่องแกงของแม่บุญนะคะ หอม หอมมากๆ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะ มันจะได้มีความ มันจะได้ไม่หนืดมาก แล้วก็ค่อยๆเติมเข้าไปทีละนิดก็จะได้เครื่องแกงออกมามากมาย คราวนี้เราก็ไปโขลกปลากันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็แม่บุญก็ถอดส่วนหัวนี้ออกนะคะ มันใช้สะดวกมากเลยแหละ แล้วก็ไม่ต้องล้างอะไรมากมาย แค่ล้างตัวนี้นิดเดียวนะคะ ในส่วนของปลานะคะ แม่บุญก็จะเอาปลาอินทรีเนี่ยมาโขลกรวมลงไปด้วยนะคะ กลิ่นเขาเด็ดขาดจริงๆ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเกิดอาการจะมีคนแบบบอกว่าเหม็นมากๆ ความเคยชินเราไม่เหมือนกันนะนะคะ เรา เราเคยชินแบบนี้มาเราก็ว่าหอมเนาะ หอมปลาอินทรีแต่เขาไม่ชินเขาก็ว่าเหม็นอันนี้เป็นเคล็ดลับจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ วันหนึ่งไปกินข้าว ไปกิน แกเชิญไปกินข้าวที่บ้าน แกทำขนมจีน แล้วก็บอกว่าทำไมน้ำขนมจีนของพี่มันหอม มันไม่เหมือนกับคนอื่น เขาก็บอก บอกเคล็ดลับมานะคะ ก็คือใส่ปลาอินทรีเข้าไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำปลามากนะคะ เพราะปลาอินทรีก็จะเค็มอยู่แล้ว นี่ก็ลวก ลวกน้ำร้อนไปสองน้ำแล้วนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยไปในตัว ไม่กล้าใส่หมดนะคะ กลัวเค็มมากก็จะใส่ไปแค่ครึ่งซีก แล้วเดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยว่ากันอีกทีนะคะแม่บุญรีบโขลกผสมกับเนื้อปลาเพราะเดี๋ยวมันจะเหม็นเกินไป ยืนอยู่ใกล้ๆนี่กลิ่นออกเลยค่ะ แล้วครัวที่บ้านครัวเปิดด้วย ติดกับห้องรับแขกนะคะ แกนั่งอยู่ที่นั่นแล้วเดี๋ยวแกจะได้กลิ่น เนื้อปลาเวลาโขลกเสร็จมันจะฟูนะคะ ที่เห็นปริมาณทีแรกที่บอกว่านิดเดียวนั่นน่ะ กินคนเดียวนี่ก็น่าจะกินไปได้หลายวันนะคะแม่บุญ แม่บุญว่าเวลาโขลกแล้วมันจะไม่เหมือนกับการปั่นนะ ปั่นนี้เนื้อปลามันจะมันจะเละๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเราโขลกเนื้อปลามันจะยังแบบเป็นชิ้นๆอยู่อะค่ะ คือเราคุมได้อะ มันก็ไม่เละมากเกินไปด้วยนะคะ เอาโขลกแค่พอเบาๆแบบนี้ก็พอ เอาคราวนี้เอาไปผสมกันละ น้ำต้มปลาแล้วก็ต้มเครื่องเครื่องเทศต่างๆนะคะ แม่บุญก็เติมเติมกะทิลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องแกงกัน เครื่องแกงที่ปั่นนะคะ ใส่เข้าไปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำล้าง น้ำล้างครกนะคะ ใส่เข้าไปหน่อย มันยังมีเครื่องแกงติดในนี้อีกก็ล้างไปอีกนะคะ คราวนี้เราจะปิดฝาให้เขาเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น้ำแกงเดือดจัดเลยนะคะ ก็จะเอาเนื้อปลาที่โขลกไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เติมกะทิด้วยนะคะ ลืมบอกไป เติมกะทิลงไปด้วยมันจะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ เมื่อกี้แอบชิมพริกแกง มันเผ็ดระเบิดเถิดเทิงไปเลยค่ะ <laughs> เผ็ดทั้งพริกแล้วก็เผ็ดทั้งพริกไทยนะคะ เห็นไหมคะเนื้อปลาที่เราโขลกเนี่ย ถ้าเราโขลกมันจะฟูนะ แต่ถ้าเราปั่นมันจะไม่ฟูแบบนี้นะคะ แม่บุญถึงได้ชอบ ก็ถึงได้ชอบโขลกมากกว่า อันนี้เนื้อปลาไม่คาวแล้วนะคะ คนได้เพราะว่าเราต้มไปแล้วนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องเทศเยอะแยะมากมายในนี้นะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงว่าจะต้องเติมอะไรหรือเปล่านะคะ แต่แม่บุญว่าจะต้องเติมน้ำตาลหน่อยนึงนะ ตัดรสนะคะ ไม่ได้ทำให้มันหวาน เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ ปลาเค็มนะคะ หลังจากที่ล้างไปสองน้ำแล้วเนี่ยมันไม่เค็มแล้วนะ มันเค็มอยู่แต่ว่ามันไม่มาก แม่บุญก็จะใส่ เติมเกลือนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลเข้าไปหน่อยนึง ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ กะกะเอา ชิมรสตามชอบใจเลยนะคะ ใครจะชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงก็ ทำได้ตามสะดวกเลย ยังไงก็อาหารปลาขอเติมน้ำปลาหน่อยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อน อย่างที่บอกนะคะ ทำแล้วก็ชิมไปด้วย ตามรสที่เราชอบนะคะ ว่าใครจะชอบยังไง อืม หอม เผ็ดระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะไปตักเสิร์ฟ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักห้านาทีแล้วไปตักเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน